สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮาแหมแล้วครับผมนะครับ วันนี้มาปะกับเมนูนะครับ เมียงๆ แหมเมนูนะครับ ต๋ำหน่ไม้ส้มนะครับเนาะ หรือว่าน้ำพริกน้ำหน่อครับ ก่อนอื่นครับ เอาหอมแดงหอมขาวนะครับ เอาพริกนะครับ ไปจี่นะครับ หื้อมันหอมๆ นะครับเนาะ หลังจากนั้นแกะครับ จ้งใส่ครกนะครับ เอาสากครกนีดครับ นูดนีด นูดนีดนะครับ เสร็จแล้วครับ เอาหน่อไม้ส้มตี้เฮาต้มนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลงไปต๋ำอยู่ในครกเลยครับ หื้อมันปนกั๋นนะครับเนาะ นะครับ ต๋ำใส่ต๋ำขัวครับ ลกกแกกในครกครับ หลังจากนั้นปรุงรสครับผม นะครับ ปรุงรสชาติด้วยผงนัวครับ ใส่นักแซ่บนัก ใส่หลายแซ่บหลายครับผม นะครับ สวกไปสวกมาสักกำนะครับเนาะ เมนูนี้ตึงเหมาะแต๊ๆ ครับ ครับ หลังจากตี้เฮาต๋ำในครกเรียบร้อยนะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องขั้นตอนก๋านจาวนะครับเนาะ บางบ้านเปิ้นก็จาว บางบ้านเปิ้นก็บ่จาวครับ แต่สูตรของผมนี่ชอบจาวนะครับเนาะ มันหอมดีครับ ตั้งกระทะครับ เอาน้ำมันหมูใส่ในกระทะฮ้อนๆ ครับ ต๋ำหอมขาวลงไปเจียวครับ มันหอมๆ นะครับ หลังจากนั้นเอาน้ำพริกน้ำหน่อครับ ตี้เฮาต๋ำในครกครับ ลงไปหมี่ไปจาวนะครับเนาะ หื้อมันหอมๆ นะครับ มันจะชูรสชาติของเมนูต๋ำหน่อไม้ส้มขึ้นมาแหมนักเลยครับ นะครับ บางบ้านเปิ้นก็ชอบนะครับ บางบ้านเปิ้นก็บ่ชอบจาวนะครับเนาะ นะครับ ละไว้ในกระทะครับ หลังจากนั้นครับ เอาน้ำป๋านะครับ หดขอบกระทะนะครับเนาะ เอ้ย มันกลิ่นมันจะขึ้นหอมเลยครับ ชูรสชาติอาหารขึ้นมาครับ เรียบร้อยครับ เมนูต๋ำหน่อไม้ส้มครับ หรือว่าน้ำพริกน้ำหน่อของเฮาครับ กับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นะครับเนาะ เหมาะแต๊ๆ เลยครับ ดูนะครับ สุดยอดเลยครับ มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นนะครับเด้อ ลาไปก่อนครับ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ